เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านสวยๆให้ผู้ชมเลือกซื้อเลือกอยู่นะครับ บ้าน พร้อมที่ดินบรรยากาศดีมากเลย ต้นไม้เยอะครับร่มรื่นแล้วราคาก็ไม่แพงด้วยนะครับ 650,000 บาทนั่นเอง พื้นที่ 2 งาน อยู่อาศัยพักผ่อนหย่อนใจได้สบาย เอกสารสิทธิ์โฉนดคุดแดง ตัวบ้านขนาด 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 1 ห้องโถง 1 ห้องครัวนะครับ รอบๆก็เป็นแปลงเกษตรนะครับ โปร่งโล่งสบายไม่แออัด ปัจจุบันเจ้าของเปิดรับซื้อของเก่าขายเพราะว่าเป็นความจำเป็นนะครับ เปิดรับซื้อของเก่าขาย ราคานี้สามารถต่อรองได้ด้วยนะครับ ท่านใดสนใจก็ไปดูสถานที่จริงกันได้ อยู่อำเภอวังทอง จังหวัดพิษณุโลก บ้านพร้อมที่ดิน 2 งาน 650,000 บาทครับ ราคาคุ้มๆ พื้นที่กว้างๆนะครับ มีพิกัด GPS ให้ด้วยครับ อยู่ใต้คลิปเรียบร้อย ถ้าหา GPS ไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลยนะครับ ติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลย คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนครับ พบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยครับ สวัสดีครับ